พี่น้องครับการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในการเลื่อนตำแหน่ง โยกย้าย ข้าราชการตำรวจนะครับในปี สองพันสิบแปด หลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับ ยศพลตำรวจโท ระดับผู้ช่วยผบตรหรือรองจตช เจรตำรวจแห่งชาตินะครับเลื่อนเป็นรองผบตรและเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย ต้องมีระยะการดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนี่หลักเกณฑ์ก่อนนะครับ ผู้บัญชาการและเจรตำรวจเลื่อนเป็นผู้ช่วยผบตรและรองเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยยศพลตำรวจโทต้องมีต้องดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีถึงจะมีสิทธิ์เลื่อนขั้นสูงได้นะครับ รองผู้บัญชาการและรองเจรตำรวจแห่งชาติเลื่อนเป็นผู้บัญชาการและเจรตำรวจ พลตำรวจตรียศพลตำรวจตรีนะครับต้องไม่น้อยกว่าสองปี ผู้บังคับการเลื่อนเป็นรองผู้บัญชาการและรองรองเจรตำรวจยศพลตำรวจตรี ต้องมีอายุราชการในตำแหน่งไม่น้อยกว่าสามปี รองผู้บังคับการเลื่อนเป็นผู้บังคับการพันตำรวจเอก นะครับซึ่งได้รับอัตราเงินเดือนพันตำรวจเอกพิเศษต้องไม่น้อยกว่าสี่ปี ผู้กำกับเลื่อนเป็นรองผู้บังคับการยศพันตำรวจเอกต้อง ดำรงตำแหน่งมาไม่น้อยกว่าสี่ปีรองผู้กำกับและสารวัตรใหญ่เลื่อนเป็นผู้กำกับยศพันตำรวจโทต้อง ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าสี่ปีสารวัตรเลื่อนเป็นรองผู้กำกับรองผู้กำกับและสารวัตรใหญ่ยศพันตำรวจโทต้องมี ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าห้าปี รองสารวัตรเลื่อนเป็นสารวัตรยศร้อยตำรวจเอกต้องดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าเจ็ดปี อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานสากลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจ ในครั้งนี้ โดยมีการ โยกย้ายโดยไม่ได้มีการยึดหลักเกณฑ์มาตรฐานสากลที่ผมมีการเอ่ยไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้ง แต่มีการเลื่อนให้สูงขึ้น สมมติว่าคุณเข้าหลักเกณฑ์สองปีแต่ในการแต่งตั้งคุณขยับเป็น สี่ปี คนที่สองปีขึ้นมาก็ไม่ได้รับการพิจารณาในการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้าย เพราะว่า คุณ ไม่เข้าอยู่ใน วาระของการคัดเลือกเพราะเขาเลือกเอา ดำรงตำแหน่งต้องไม่น้อยกว่าสี่ปี สำคัญที่สุดคือสองปีเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ทำงาน ในการเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มีฝีมือ นะครับในการจับกุมในการดำเนินคดีกับคดีสำคัญสำคัญระดับประเทศ จำนวนมาก พวกนี้พอขึ้นมาสองปีจริงๆแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือเลื่อนขั้นเลื่อนยศ แต่ปรากฏว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้รับการพิจารณา เนื่องจากว่า เขาเอาที่สี่ปีเขาไม่ได้เอาที่สองปี อันหลักเกณฑ์ฉบับนี้ที่ผมเอามาเอ่ยให้ฟังเนี่ย นะครับ มันก็ไม่มีความหมายเพราะว่าถึงเวลาแล้วคุณไม่ได้พิจารณาจากหลักเกณฑ์เบื้องต้นแล้วก็ คุณไม่ได้พิจารณาจากผลของการทำงานพรุ่งนี้ สิบนาฬิกา ผมจะไปยื่นหนังสือต่อท่านภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กระทรวงมหาดไทยขอให้มีการตรวจสอบพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งหน้าห้องของตัวเอง ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ ทั้งที่หน้าห้องของตัวเองนี้ ไม่มีผลงานใดเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็เป็นคนที่ ทำให้เสื่อมเสียต่อองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโมภัทรธิดา การเอาหน้าห้องของตัวเองซึ่งมีอายุราชการมาเทียบกับพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์ซึ่งอยู่ในรุ่นพูดง่ายว่า อยู่ในระนาบเดียวกัน อายุราชการใกล้เคียงกันผลงานของพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์ เป็นที่ยอมรับของวงการตำรวจเป็นที่ยอมรับของ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน ทั่วประเทศ ผลงานของพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์คลี่คลายคดีสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นคดีลุงพล คดีของ การฆ่าหันศพ คดีอาชญากรรมคดียาเสพติด มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จำนวนมากและเป็นอาจารย์ที่ทำการ สอนนักเรียนรุ่นใหม่นักเรียนนายร้อยรุ่นใหม่ด้านการสืบสวนสอบสวนเป็นครูบาอาจารย์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของสังคมไทยสังคมตำรวจ กับถูกพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่มีการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้กับพลตำรวจตรีนภสินธุ์พูลสวัสดิ์ กับเอาหน้าห้องของตัวเองซึ่งมียศพลตำรวจตรีเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่มีผลงานอะไรเมื่อเทียบกับพลตำรวจตรีนภสินธุ์พูลสวัสดิ์ ให้ได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ตำรวจที่มีฝีมือ เป็นที่ยอมรับของสื่อมวลชนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน กลับถูกไม่ได้รับการเหลียวแลกลับถูกไม่ได้รับการ เลื่อนขั้นเลื่อนพิจารณาตำแหน่งเพราะมีการบล็อกเอาไว้ไม่ให้มีการเลื่อนขึ้นเติบโตขึ้นแต่กลับเอาคนของตัวเองซึ่งเป็นหน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรขึ้นมาเป็นหน้าห้องของ ตัวเองแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการคุณธรรมและจริยธรรมมันถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ การที่เอาคนของตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการโดยไม่มีการพิจารณา คนที่มีความรู้ความสามารถ ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยเติบโตมาจากการเป็นนายเวร ของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาโดยตลอดเป็นคนที่พลตำรวจเอก สุวัสดิ์แจ้งยอดสุข อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนที่ปลูกปั้นมานะครับตั้งแต่ เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด มาอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เป็นนายเวร เติบโตมาจาก ระดับพูดง่ายว่าฟาสต์แท็ก แทบจะทั้งสิ้น ปัจจุบันนี้ พลตำรวจเอกกิรติพันเพชรที่ผมรู้จัก เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิม ฟ้ากับเหว เป็นคนที่พูดหวาน พูดหวานพูดไพเราะ หลักการเก่ง แต่ทำงานไม่เก่ง ตลอดเวลาเวลาที่ผ่านมาดำรงตำแหน่งมาหนึ่งปีปล่อยให้กรมการปกครองเข้าไปจับสถานบันเทิง จับบ่อนการพนันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ตบหน้า ผู้นำองค์กรของวงการตำรวจ ตบหน้าพลตำรวจเอกกิรติพันเพชร ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เมื่อท่านมาดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จริงๆแล้วท่าน ตำแหน่งที่ท่านได้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยโดยไม่เป็นธรรม แล้วก็เป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง จริงๆแล้วพลเอกกิรติพันเพชรนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน แต่เมื่อคุณตั้งกรรมการสอบวินัย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วก็มีการให้ออกจากราชการซึ่งขณะนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็รอลุ้นผลคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดอยู่ ส่วนคดีที่ปปชขณะนี้ นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไม่มีแล้วที่จะต้องถูกกล่าวหาอย่างใด เพียงแต่รอแค่ประธานปปช นำเข้าชุดใหญ่ ทุกอย่างก็คือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็พ้นมลทินในเรื่องที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนานาผมจะเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ พลตำรวจเอกกิรติพันเพชร แต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยไม่คำนึงถึง หลักเกณฑ์ไม่คำนึงถึง คุณธรรม แต่งตั้งพวกพ้องรุ่น สี่สิบเอ็ด เพราะพลเอกกิรติพันเพชรเป็นรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด รุ่น สี่สิบเอ็ด ทำเลทองเกือบทั้งสิ้นพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ไปอยู่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ไปอยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ผมถามว่า นี่คือ เครือข่ายของ เพื่อนร่วมรุ่น ของพลเอกกิรติพันเพชรไหมผมอยากจะเรียนท่าน ผู้ได้รับการ คัดเลือกให้มาเป็นกตลชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบแปด แล้วก็ท่านภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งจะมาเป็นประธานกตลชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบแปด การแต่งตั้งข้าราชการ ยศ ในพลครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้การจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นรองผู้บัญชาการไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการ หรือแม้กระทั่งหมอสองคน ที่คนหนึ่งจะต้องได้ขึ้นตำแหน่งตามอาวุโสคือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และอีกคนหนึ่งก็คือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งโดนแพทยสภาชี้มูลมีความผิดแต่ ยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาแต่อย่างใด แล้วก็ยังไม่ได้ถูกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบวินัยแต่อย่างใด แต่ ไม่ได้รับการ เสนอชื่อ เลื่อนตำแหน่งตามอาวุโส ไม่มีคนไหนแล้วครับที่ไม่อยากขึ้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เท่าที่ผมทราบมา บอกว่า คุณหมอใหญ่ขอสละสิทธิ์ ถ้าคุณบอกว่าคุณหมอใหญ่ขอสละสิทธิ์ทำไมพลเอกกิรติพันเพชรถึงไม่มีการ โยกย้ายคุณหมอที่ถูกแพทยสภาชี้มูลออกจากตำแหน่ง ที่ตัวเองอยู่ที่ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะครับ หรือหรือคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เพื่อจะได้ให้คนที่มีความรู้ความสามารถ ได้เลื่อนตำแหน่งมาแทนสำหรับบุคคลทั้งสองท่าน เพราะถูกตั้งกรรมการสอบ จากแพทยสภาและแพทยสภาชี้มูลความผิด อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ พลเอกกิตติพันธ์เพชร ก็ไม่ได้แยแสต่อเรื่องการแต่งตั้งคุณหมอทั้งสองท่าน หรือจะมีการตั้งกรรมการสอบคุณหมอทั้งสองท่านหรือไม่อย่างไร อันนี้ผมไม่ทราบ แต่การเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งตามอาวุโส แล้วก็ไม่มีการพิจารณา การสนองนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเรื่องของการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์เรื่องของปราบปราม romance scam อะไรต่างๆพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ สถานบันเทิงต่างๆที่ถูกจับกุมโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย มีการจับกุมยาเสพติดในผับต่างๆไม่ว่าจะเป็นผับที่จังหวัดปทุมธานีมียาเสพติดจำนวนมากเกลื่อนพื้นหรือจับ หลายๆที่ก็มีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งสิ้น แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่เคยออกมา พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการถูก กรมการปกครองฉีกหน้า ในการจับกุม สถานบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด การจับกุมยาเสพติดจำนวนมาก ที่มีการไปแถลงข่าวก็ไม่ใช่เป็นฝีมือของ พลตำรวจเอกกิตติพันธ์เพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่เป็นผลงานของตำรวจ แต่ละกองบัญชาการที่เขามีการ ตั้งใจทำงาน แต่บุคคลเหล่านั้น กลับไม่ได้รับการเหลียวแล แต่อย่างใด คุณกิตติพันธ์เพชร ไปยืนแถลงข่าวชวนนายกไปแถลงข่าว หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่เป็นผลงานของลูกน้องทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นผลงานของตัวเองในการสั่งการแต่อย่างใดเลย แต่เวลาแถลงข่าว ตัวเองกลับเอาหน้าไปยืนแถลงข่าวกับนายก ลูกน้องคนทำงาน บางคน อยู่ระหว่างการขยายผล แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กลับเอาไปแถลงข่าวแล้ว และถามว่าจะให้เขาขยายผลคดียาเสพติด ได้อย่างไร ดังนั้น ผมก็อยากฝากคณะกรรมการแล้วก็ท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัย พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นหนังสือ เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพลตำรวจโทพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ ที่ไม่ได้รับการพิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้เป็นปีที่สอง ผมก็ไม่เข้าใจว่าพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ทำอะไรให้พลตำรวจเอกกิตติพันธ์เพชรไม่สบายใจหรือไม่พอใจแต่อย่างใด แต่คนบางคนเนี่ย ไม่มีผลงานเลย เพียงแค่เป็นหน้าห้องเนี่ย กับได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รอง ผู้บัญชาการตชด มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในสนามรบที่ประเทศเขมร ตอน สงครามระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ก็ไม่ได้รับการพิจารณาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เลื่อนขั้น ทั้งที่ผลงานไปที่ประจักษ์อายุราชการก็เกินที่หลักเกณฑ์กำหนด กองบัญชาการตำรวจตำรวจตระเวนชายแดน กลับเอาเพื่อนที่ตัวเองที่เรียกว่าที่เป็นคนที่ตัวเองสนิท ไปเป็นผู้บัญชาการตชด ทั้งที่เรื่องนี้ รองบุ้งเนี่ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายได้อยู่ในตชดมาหลายปี เป็นคนที่ขับเคลื่อนอยู่ๆมาเปลี่ยนแม่ทัพนายกองให้มาเป็น เพื่อนตัวเอง มีความรู้จักเป็นอย่างดี บังเอิญเพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นสี่สิบเจ็ดพี่น้องประชาชนเป็นรุ่นเดียวกับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน แต่บังเอิญว่าคุณพ่อเนี่ย นะครับท่านเป็น ทหาร แล้วก็ นายตำรวจท่านเนี่ยไม่เคยมีประวัติ เสื่อมเสียหรือด่างพร้อยแต่อย่างใด แต่ท่านเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย ท่านไม่เคยอยู่งานตชด แล้วท่านไปอยู่ตชดเนี่ย เอาไป ตำแหน่งให้ท่านไปเนี่ย มันผิดที่ผิดฝั่งหรือเปล่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ในยุคตกต่ำ คดีคอลเซ็นเตอร์คดีออนไลน์ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชน การแถลงข่าวของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกมาคุยโม้ว่า สามารถปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ จับกุมบัญชีม้าอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ ก็ไม่ใช่ฝีมือของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคอลเซ็นเตอร์ ส่วนหนึ่งก็เป็นข้อมูลของผมจากชมรมอาชญากรรมร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองแล้วก็กองบังคับการสืบสวนภาคสอง ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้าต่างๆ ที่มีการ จับกุม คนไทย ที่ไปทำที่ไปเปิดบัญชีม้าให้กับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ ที่ประเทศเขมร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกกิรัตน์พันเพชรแต่อย่างใดแต่เป็นผลงานฝีมือของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัยหรือพี่หวาน ตั้งศูนย์ war room คอลเซ็นเตอร์ตั้งศูนย์ war room ในการปราบ romance scam ทำงานเชิงรุก มีการ ออนไลน์ในการจับกุมบัญชีม้า โดยมีการติดตามรูปแบบของ คอลเซ็นเตอร์ การเปลี่ยนแบบของกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ เปลี่ยนรูปแบบในการถอนเงิน จากการถอนเงินจาก เอ ที เอ็ม หรือโดย internet banking เปลี่ยนมาถอนหน้าเคาน์เตอร์ หรือบินมาจากจีนมาถอนเงินสดเคาน์เตอร์ สิ่งต่างเหล่านี้ เป็นฝีมือของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติธัชชัยทั้งนั้นที่ ทำงานร่วมกันกับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเป็นหลัก ผมไม่เคยเห็นมีผลงานของพลเอกกิรัตน์พันเพชรแต่อย่างใด งบประมาณของการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ยังต้องไปขอจาก ท่านเลขาปปส นำมาใช้ในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ไม่เชื่อไปถามท่านภานุรักษ์หลักบุญว่าจริงไหม ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมาของบ การอบรมเรื่องคอลเซ็นเตอร์ต่างๆหรืออะไรต่างๆเหล่านี้จากปปสจริงหรือไม่ ถ้าคุณยังเอาพรรคพวกของคุณอยู่ในทำเลทองมีการสืบทอด อำนาจโดยการที่แต่งตั้งคนของตัวเองไปอยู่ทำเลทอง มันก็ไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเป็นการแต่งตั้ง โดยเรียกว่าระบบคุณธรรม คุณไม่ได้คิดถึงผลงานคุณไม่ได้คิดถึง คนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำด้วยความเหน็ดเหนื่อยในการเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัยต่างๆอย่างเช่นพลบทโทพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาตลอดชีวิตรับราชการ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มากมายนับไม่ถ้วนไปถามได้เลยว่าในคดีที่สำคัญสำคัญ ในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครหรือในต่างจังหวัด คนที่ทำรับผิดชอบก็คือ พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์แทบจะทั้งสิ้น ถามว่าคุณกิตติรัตน์ พันเพชรคุณเอาหลักเกณฑ์อันไหนมาเทียบหน้าห้องของผบตรกับคุณนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์เนี่ยคุณลองเทียบดูได้ว่า อาวุโสเท่ากัน ผลงานนี่ฟ้ากับเหว คนหนึ่งที่กำลังเป็นหน้าห้องนี่อยู่ระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังตั้งคณะพนักงานสืบสวน ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ อยู่ที่กำลังอยู่สรุปซึ่งมีชื่อของหน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นหนึ่งในจำนวนตำรวจที่ทำคดีแตงโมที่จะต้องถูก ดี เอส ไอ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะต้องร้องต่อปปชในอนาคตข้างหน้าด้วย ส่วนพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยแต่อย่างใด ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ยอมรับของ บุคคลต่างๆทั่วประเทศ ทำงานประสานกับรัฐบาลได้อย่างดี จับกุมบุหรี่ไฟฟ้า ได้จำนวนมาก เป็นที่รักใคร่ของ เจ้านายในวงการตำรวจทุกคน ตำรวจบางคน เป็นคนสนิทของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กลับได้ดิบได้ดี มาเป็นผู้การ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ที่น้องประชาชนคิดดูว่า และอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสืบทอดอำนาจโดยการส่งคนไปอยู่ทำเลทองได้อย่างไรผมไม่อยากเอ่ยชื่อว่าใครบ้างนะครับ นะแต่เอาเป็นว่าผมเห็นบัญชีแต่งตั้ง นะที่มีการแต่งตั้งโดยอนุกรรมการเนี่ยหลายคนเนี่ย เป็นเด็กเส้นทั้งสิ้น ไม่ได้มีผลงานมีฝีมืออะไรเลย ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ไม่เคยมีผลงานอะไรเลย ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ถ้าเอ่ยชื่อไปรับรองสะเทือนทั้งวงการตำรวจ เท่านั้นยังไม่พอพี่น้องประชาชน พลตำรวจเอกกิรพันธ์เพชรมีการประกาศ early ให้นายพล early แต่ความเห็นไปขัดแย้งกับ กองกำลังพลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ไม่เห็นด้วย กับการ early ตำรวจเพราะจะไปเปรียบเทียบกับทหารที่มีการวางแผนกันมาแล้วกว่าห้าปี ทหารยศพันเอกมีมากกว่างานที่ทำจึงต้องมีการออกระเบียบ early ทหารให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ในการที่ขอ early จากราชการพูดง่ายว่าขอเกษียณราชการก่อนกำหนดแต่ตำรวจเนี่ย คุณธีรพันธ์เพชรก็อาศัยหัวดี เอามาคิด มาทำให้เป็น early เพื่อให้กับ พรรคพวกตัวเองได้ประโยชน์ทั้งสิ้นไปดูได้เลยครับว่าตำรวจรุ่นสี่หนึ่งหรือพรรคพวกของพลเอกธีรพันธ์เพชรที่ early ไปเนี่ย มีใครได้ประโยชน์เท่าไหร่ แล้ววันนี้เนี่ย ยังไม่สามารถ ทำเรียบร้อยเลยเพราะอะไร เพราะว่าผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาการ early เนี่ย early ตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาบุคคลพวกนี้จะต้องได้รับการได้รับประโยชน์จากการ early ตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่วันนี้ เดือนสิงหาคมแล้วบุคคลที่ early ยังไม่ได้รับการ โปรดเกล้าลงมาเลย ผมไม่ได้กลัวพลเอกกิรพันธ์เพชรฟ้อง เพราะขณะนี้พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ การเปิดโปงกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันการเปิดโปงข้าราชการประพฤติมิชอบปปช.มีการออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่มา ในการคุ้มครอง บุคคลที่เป็นพยานบุคคลที่เป็นพลเมืองดีในการเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปิดโปงการประพฤติมิชอบของวงราชการ ด้วยการคุ้มครองพยานแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายในการถูกฟ้องร้อง ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งก็มีการออกเงินค่าทนายความให้แล้วก็เงินค่าวางศาล สองเปอร์เซ็นต์ ให้ แล้วก็มีการถูกดำเนินคดีทางอาญาก็มีการ คุ้มครองพยานให้แล้วก็มีการแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือพนักงานสอบสวนหรือศาลหรืออัยการให้คุ้มครองบุคคลที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็มีคดีหนึ่งเป็นตัวอย่างมาแล้วก็คือคดีตม.ที่มีข้าราชการตม.จากเดิมเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ มาให้การเป็นประโยชน์ต่อปปช.ปปช.ก็กันไว้เป็นพยานแล้วก็มีการถูกฟ้องร้องจากคนที่เจ้าที่ข้าราชการคนนี้ไปกลับคำ นะครับแล้วก็ยอมซัดทอดทั้งหมดนะเปิดเผยความจริง ปรากฏว่าถูกฟ้องร้องที่ศาลศาลยกฟ้องทุกคดีพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศผมจะจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่าถ้าระบบราชการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่ทำงาน หลายคนเป็นที่ประจักษ์ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ เลื่อนขึ้นเลื่อนตำแหน่ง คนเหล่านี้ต่อไปก็ไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่จะไม่มีใครกล้าทำความดี ให้กับพี่น้องประชาชน จะไม่มีใครที่จะ ไม่ท้อแท้ ผมจะจะบอกทุกคนว่าขนาดตำรวจด้วยกันเองยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยแล้วจะไปหวังอะไรที่ประชาชนอย่างพวกเราจะได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจ ผมไปร้องผบตรกิตติพันธ์เพชรหลายเรื่อง นะครับ วันนี้ หลายๆเรื่องก็ยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดซึ่ง ผมเรียนให้ทราบว่าผมไม่ฟ้องหรอกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียเวลาผม แต่ผมอยากจะให้มีความสำนึกในความเป็นข้าราชการที่เป็นผู้นำองค์กรตำรวจมากกว่า สองแสน นาย ระบบคุณธรรม จะต้องมีอยู่ในใจว่า พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ ที่ไม่ได้รับการพิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ เป็นเพราะเหตุใด คุณช่วยตอบคำถามสังคมหน่อยพลตำรวจตรีกิรพันธ์เพชรว่า พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์เนี่ย ทำไมถึงไม่ได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำไมถึงต้องโยนไปว่า ให้พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์เนี่ยไปว่ากันในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องไปให้ท่านภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือกตลชุดใหญ่เป็นผู้พิจารณาว่าจะให้นภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ หรือรองบุ้งรองผู้บัญชาการตชด สองคนนี้ ว่าจะมีการให้เลื่อนตำแหน่งหรือไม่ ทำไมคุณไม่ทำตั้งแต่ชั้นกลั่นกรอง ตั้งแต่อนุกรรมการกลั่นกรองที่คุณเป็น ประธานในที่ประชุม มันก็จบสิ้นทุกอย่าง ทำไมจะต้องให้ทั้งสองคนนี้ ไปเสี่ยงโชคเอากับกรรมการชุดใหญ่ ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าที่ผมออกมาต่อสู้ให้กับพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์เนี่ยเพราะเขาเป็นคนดีจริงๆและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆ สมควรได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รองบุ้ง ก็เป็นตำรวจที่ดี มีความชอบธรรม มีฝีไม้ลายมือเป็นที่ประจักษ์ ได้รับ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากกองทัพบกเป็นที่รักของตำรวจตระเวนชายแดน ก็สมควรได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนหน้าห้องของคุณนะ นะของพลเอกกิรพันธ์เพชรเนี่ย คุณทำไมไม่เอามาเป็นนี่เลยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเลย มันจะได้ เอามาแก้คดีแตงโมที่จะต้องมีการฟ้องร้องกันอีกหลายยกเอาไปอยู่หน้าห้อง ประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำไม นี่คือความไม่เป็นธรรมต่อองค์กรตำรวจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ที่ผมพูดผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ถึงตำรวจจะไม่รักผมจะเกลียดผมก็ตาม แต่ชีวิตผมเนี่ยอยากเห็นความถูกต้องในวงการตำรวจ อยากเห็นตำรวจที่เขาทำงานเพื่อประชาชน ได้รับความเป็นธรรมได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง โดยความชอบธรรมไม่ใช่จากการเส้นสายไม่ใช่จากการซื้อขายตำแหน่งไม่ใช่จากการเป็นเพื่อนสนิทผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือได้มาเพราะ โชคช่วย ทุกคนที่คุณแต่งตั้งไปไม่ใช่ผมไม่รู้จักอย่างพี่โล่สิทธิชัยรอดกันภัย ที่คุณเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้บัญชาการภาคแปดที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็เป็นนายเวรของ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผมก็รู้จัก เป็นการส่วนตัวอย่างดีหรือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พี่กบสุรพลเปรมบุตร ผมก็รู้จักเป็นการส่วนตัวอย่างดี ที่มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ หรือผู้การบางคนเนี่ย นะ ที่อาศัยรุ่น สี่สิบเอ็ด เนี่ย ได้มาเป็นผู้การกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ย ผมก็รู้ประวัติเป็นอย่างดีรู้จักนิสัยเป็นอย่างดีแต่ผมอยากจะถามคุณสักคำว่าไอ้ตำแหน่งผู้บัญชาการที่คุณขึ้นให้เขาเนี่ย หลายๆคนเนี่ย มันมีความเหมาะสมไหมมันมีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์ไหมหรือเป็นเพราะเพียงแค่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นหรือเป็นเพราะว่า คุณต้องการให้ทุกคนเนี่ยเพื่อนของคุณ นะหรือเด็กของ นายคุณที่คุณอาศัยบารมีเขาตอนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม มาตรฐานสากลหรือจริยธรรมของวงการตำรวจได้เลยครับ สิ่งที่ผมพูดวันนี้ ยังมีเวลาอีกสองวันที่จะให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติพันธ์เพชร นำไปปรับปรุงแก้ไข ผมก็หวังว่าสิ่งที่พรุ่งนี้ผมร้องท่านภูมิธรรมเวชยชัย จะมีผลให้มีการแก้ไข สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบแปด เพื่อที่พวกเราทั้งหมดในประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จะได้ผู้บัญชาการ ที่ทำงานเพื่อประชาชน ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง สมเกียรติแล้วก็ฝีไม้ลายมือที่เขาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงข้าราชการทุกคนนะครับว่าเราทุกคน รักชาติบ้านเมืองทั้งสิ้นแต่เราจะไม่ยอมให้คนที่ทุจริตคอร์รัปชัน ลอยนวลอยู่ในสังคม แล้วก็ได้ดีได้ดี ถ้าบ้านเมืองได้คนไม่ดีมาปกครองหน่วยงานต่างๆประชาชนอย่างพวกเรา ก็จะได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสเพราะ คนที่ไม่ดีมาปกครอง ย่อมต้องใช้อำนาจ ในทางที่ไม่ชอบในการถอนทุนคืนดังนั้น เราต้องออกมาต่อต้านเราต้องออกมาต่อสู้ กับความไม่เป็นธรรมในสังคมนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนทุกคน